Very very
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Very Very TV
Very Very TV
รายการวาไรตี้แซ่บๆมันๆค่ะ ที่ผู้หญิงดูได้ผู้ชายก็ดูดีนะคะ วันนี้นะคะออฟฟี่จะมาอัปเดตเรื่องของแมลงวันหัวเขียว นี่แบบนี้เลยในช่วงของ Very in Trend ค่ะ เพราะว่าพบกับพวกเราทั้งหมดสองสาวสวย
ยังมี Very นะคะ Very DIY ด้วยนะคะ สวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องฉลาดด้วย
ไม่ใช่
และนอกจากนี้ครับถ้าเกิดเราก็มาต้องอัปเดตเรื่องความสวยความงามด้วย เพราะว่า ผู้ชายอย่างเราก็ต้องรู้เรื่องความสวยความงามใช่ไหมไม่แพ้ผู้หญิงแน่นอนครับ
ไม่ใช่ค่ะ มาในช่วงนี้ดีกว่านะ
Very Very DIY
Very Beauty by สวยแน่นอนอยากสวยต้องดูจ้า
ทั้งหมดนี้ใน Very Very TV ค่ะ Very Very